เมื่อกี้จอนคุยกับพี่รายการอะไร พี่รู้เรื่องจอนทุกอย่างนะถ้าเป็นฝรั่งอาจจะพูด แต่พี่อาจจะพูดทุกเรื่องของจอนไม่ได้ หรือว่าจอนแห่งเพจจอนผู้ยิ่งใหญ่โด่งดังและเป็นไอดอลนะครับ
ครับ <laughs>
วันนี้มาสัมภาษณ์พี่จบแล้วพี่ขอสัมภาษณ์จอนบ้างนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ชีวิตการเป็นนักเขียนของจอนเริ่มต้นได้ยังไง แล้วมันทำไมเขียนหนังสือได้เพราะมากอืมนี่วันนี้ทีมงานเมนสแตนใช่ไหม
อ๋อ
ครับนัดหมายมาโอ้มากันเยอะเลย เข้าไปจัดเองนะครับ มาสัมภาษณ์ครับฟุตบอลผู้ใหญ่ก็จะ
ซอล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อเรียกว่ารังเหย้าแล้วกัน ของ
<laughs> ครับ
ฟุตบอลร้อยแปดนะครับก็เป็น
ครับ
วันนี้เมนสแตนมาเยือนฟุตบอลร้อยแปดพี่ปูเป้สวัสดีครับ
ทำ สวัสดีครับ สวัสดีครับจอห์น
สมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยา
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับ เมื่อกี้จอห์นคุยกับพี่รายการอะไร
รายการรายการอ่าบิยอนบอลไทยทอล์กเออ
บียอนบอลไทย อ่าฮะขจรศักดิ์นะครับหรือว่าขจรยศนะครับ
ขจรยศขจรยศ
หรือว่าจอนแห่งเพจจอนผู้ยิ่งใหญ่โด่งดังและเป็นไอดอลนะครับ
ครับ <laughs>
วันนี้มาสัมภาษณ์พี่จบแล้วพี่ขอสัมภาษณ์จอนบ้างนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ชีวิตการเป็นนักเขียนของจอนเริ่มต้นได้ยังไง แล้วมันทำไมเขียนหนังสือได้เพราะมากอืม
อ๋อ จริงๆแล้วผมผม เป็นคนชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็ก
อืม
เรียนอยู่ที่โรงเรียนที่อัสสัมแล้วก็ชอบกีฬา ชอบฟุตบอลชอบกีฬาเนี่ยเด็กแล้วก็ ขาหนึ่งของผมอะชอบกีฬาชอบฟุตบอลชอบชีวิต ของนักฟุตบอลของนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกขาหนึ่งเนี่ยผมเรียนอัสสัมเสร็จแล้วผมไปต่อ คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาที่ธรรมศาสตร์ด้วยความที่ไปเรียนคณะเกี่ยวกับสังคมแล้วก็มนุษย์แล้วมันเป็นคณะที่ต้องอ่านหนังสือเยอะ อ่านหนังสือเยอะแล้วก็ เรียนเรื่องสังคมเรียนเรื่องมนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนเรื่องไกลตัวแต่มันใกล้ตัวมากๆเรื่องมันน่ามันน่าเบื่อคนอื่นอาจจะเบื่อแต่ผมชอบมากเลยแต่ผมชอบเรียนคณะนี้แล้วมันมันแบบมันได้ไปลงพื้นที่มันมีวิจัยเนาะมีวิจัยมันก็จะได้ลงพื้นที่ไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้มันทำให้ผมแบบมีมีความรู้สึกชอบศึกษาชีวิตมนุษย์ศึกษาสังคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบเป็นคนชอบอ่านหนังสือเป็นทุนเดิมและบวกกับ
อืม อ่า
อชอบกีฬาอะไรพวกนี้ผมเอาทุกอย่างมา mix กัน จนกลายมาเป็นงานของผมในเพจอ่าก็คือเป็นงานเกี่ยวกับกีฬาเป็นงานในสิ่งที่ผมชอบ
อืม อืม
ภาษามันก็ได้จากการที่ผมอ่านนู่นนี่นั่นฟังเวลาไปนู่นไปนี่ชอบไปคุยกับคนนั้นคนนี้
คุณเขียนหนังสือได้ละเมียดมาก
อะไรประมาณ
อันนี้ผมขอชมเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็มันทำให้คนที่ อาจจะไม่รู้เรื่องกีฬาเขาอยากจะดูกีฬามากขึ้นอาจจะไม่รู้เรื่องฟุตบอลเขาอยากจะติดตามมากขึ้น และโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ออกแนวดราม่าดราม่านิดหนึ่งคุณจะเขียนเก่งมากผมเชื่อว่าคุณเจอเรื่องแนวแนวดราม่ามาเป็นร้อยร้อยเรื่องแล้วในชีวิตเรื่องไหนให้เลือกหนึ่งเรื่องที่คุณประทับใจที่สุด
อ่าฮะ ประทับใจอ่ะแบบปึ๊กมาแล้วก็แบบ
อืม
พูดเลยผมผมชอบเรื่อง ผมชอบเรื่องคุณนี สุทธิยาจิวเฉลิมมิตรถ้าถ้าถามมา
อ่านักยิงนักยิงเป้าบินใช่ไหมอ่า
อ่านักยิงเป้าบินที่
เป็นยังไง
จริงๆแล้ว คือเรื่องดราม่า ที่ที่เกิดจากแบบ ที่ขาดโอกาสทางสังคมหรือว่าคนจนอ่ะพูดง่ายๆคือคนจนมีเยอะฮะ
อืม
ในเกี่ยวกับเกี่ยวกับวงการกีฬามีเยอะอ่าอย่างเช่น ผมเคยเขียนเรื่องของอ่าศศลักษณ์ไหประโคนอย่างเงี้ยพ่อแม่อาจจะเคยเป็น
อืม
มัน
ก่อสร้าง
<coughs> ก่อสร้างก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย มันเขียนง่ายฮะแล้วก็มันก็แบบมันเขียนง่ายเพราะว่าเรื่องมันเริ่มจากศูนย์
เราเห็นบ่อยๆอยู่แล้วเรื่องแนวๆนี้
อ่ามันก็จะเป็นเรื่องโมเดลที่แบบว่าปากกัดตีนถีบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณนีเนี่ย เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์คือกีฬาเป้าบินเนี่ย เขาลงทุนเยอะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็ใช้เงินถ้าผมจำไม่ผิดคือประมาณสามล้านในการจ้างโค้ชเข้ามาสอนแล้วก็สร้างศูนย์แบบเป้าบินให้ลูกเรียนนู่นนี่นั่น
อยู่ในบ้านเลยนะอืม
อ่าแล้วสุดท้ายลูกก็ได้ไปถึงโอลิมปิก
อืม
แล้วไปเกือบประสบความสำเร็จเกือบได้เหรียญแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ครั้งต่อมา ก็อ่าไม่ได้อีกคือจริงๆไม่ได้ล้มเหลวหรอกคุณไปแข่งโอลิมปิกก็ถือว่าสุดยอดแล้วแต่ว่า
อืมอืม
ช่วงเวลาเดียวกันนั้นอ่ะที่คุณพ่อโดนสั่งข้าวโพด
อืมหล่นทับ
ล้มล้มทับ
อืม
อ่าที่ที่จังหวัดที่ที่เป็นที่เป็นบ้านนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมว่าแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ เขาก็อ่ากลับมาจากลอนดอนแล้วก็แล้วก็กลับมาก็ต้องมาร่วมงานศพของของของคุณพ่อ แล้วก็สุดท้ายแล้ววันหนึ่ง ก็ได้เป็นเอ่อได้ได้ได้เหรียญทองถ้าผมจำไม่ผิดได้เหรียญทองเอเชียนเกมได้เหรียญทองเอเชียนเกมเสร็จแล้วยิงปืน ยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นจำนวนนัดอ๋อผมจำได้ละงานศพของคุณพ่อได้ยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นจำนวนนัดที่เป็นอายุของคุณพ่อ
อืม
เสร็จแล้วก็ก็เหมือนกับบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งนีจะประสบความสำเร็จและหลังจากนั้นที่เอเชียนเกมที่ ที่ อินโด แล้วก็ได้เหรียญทองจริงๆซึ่งคุณพ่อไม่ได้เห็น
อืม
อ่าซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆมันสามารถเกิดกับทุกคนได้
อืม อืม
เออมันมันมัน basic มากๆคือ ลูกคนรวย
อืม
พ่อแม่ส่งเสริมเต็มที่ ตัวเองก็ผลักดันตัวเองไปถึงโอลิมปิกวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์หักเหในชีวิตคุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันกลับมาร่วมงานศพอ่ะ
พ่อไม่ได้เห็นอืม
แล้วก็ตัวเองก็วันหนึ่งประสบความสำเร็จจริงๆได้ขึ้นไปอยู่บนโพเดียม แล้วก็อ่าแล้วก็ในวันนั้น ดันไม่ได้ดันไม่ได้ เหรียญทองเนี้ยมันดันไม่ได้แบบให้คุณพ่อเห็นอะไรเงี้ยผมว่า มันเป็นเรื่องที่ มันคือชีวิตคนหนึ่งอ่ะอ่ามันคือชีวิตคนหนึ่งที่พอเรารู้เรื่องเขาเสร็จเราก็เออมนุษย์มันก็แค่เนี้ย
อืม
เออมันมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะลง วันนี้เราอาจจะมีความสุขมากๆจากการทำงานประสบความสำเร็จแต่ว่าพรุ่งนี้เราตื่นมาเราจะเจอข่าวร้ายที่สุดในชีวิต
อืม
ก็ได้ไม่มีไม่ไม่มีใครรู้สิ่งที่เราควรจะต้องทำที่สุดก็คือ เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้เราก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ happy ที่สุดแค่นั้นเอง
พอคุณเขียนเรื่องนี้ออกมาแล้วมันทำให้หลายๆคนน้ำตาคลอโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีลูกหรือคนที่มีพ่อแม่นะฮะ
อ่า อ่าประมาณนั้น
และมีความอบอุ่นประมาณนี้แต่ว่าเขาอยากจะให้คนที่ได้เห็นเขาในวันที่สำเร็จ เป็นคนนี้
อืม
แต่ดันไม่ได้เห็น
อืมประมาณนั้น
อ่าคุณเล่ายังเล่ายังน่าขนลุกเลยว่าอืมเอาเรื่องมาเล่านะครับอ่ะอีกอันหนึ่งในในงานของคุณคุณชอบถามผมหรือคนอื่นชอบถามผมว่าผมมีมุมมองกับฟุตบอลไทยยังไง ผมถามคุณบ้าง
ครับ
คุณมองฟุตบอลไทยยังไง
ผมอยากให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
ผมอยากให้มัน เอ่อมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ผมไม่ได้บอกว่าตอนนี้ไม่มืออาชีพ ตอนนี้ทุกคนพยายามทำมันมาจากศูนย์มาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่จน จนตัวเลขมันเท่าไหร่แล้วไม่รู้แหละในสมมุติว่ามันเต็มร้อยถ้าเราให้พรีเมียร์ลีกเราให้ อ่า อ่าลีกใหญ่ๆหรือชาติใหญ่ๆเป็นเต็มร้อยตอนนี้เราอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบโอเคเราขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันมาตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่สิบห้าสิบแต่ว่ามันมันต้องพยายามที่จะทำเพื่อที่จะกลายเป็น หนึ่งอาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยหรอกทำเป็นเจ็ดสิบแปดสิบให้ได้ในอนาคตอันนี้มันคือแบบเกณฑ์คะแนนแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนแบบ แบบ คิดในแง่บวกกับมันอะแล้วก็ทำเต็มที่กับมันคือ ผมเข้าใจว่าบางคนอาจจะต้องการผลประโยชน์จากฟุตบอล จากวงการนี้เพราะว่าอยู่ในวงการนี้ต้องกินต้องใช้แต่ว่าถ้าเราได้ผลประโยชน์ด้วยแล้วก็เราให้ผลประโยชน์กับมันด้วยผมว่าวงการนี้มันจะโตไปมากกว่านี้แล้วก็ อยากให้ทุกคนที่มีปัญหากัน หันหน้าเข้าหากันอะ วงการนี้มันเล็กอะคือ
อืม
มันมีอยู่สิบคนยี่สิบคนอ่ะสมมุติมีสิบหกทีมเนี่ยก็มีอยู่สิบหกทีมบวกอีกสิบหกทีมบวกอีกสิบแปดทีมลีกสองก็มีสามสิบสี่ทีม
อืม
ประธานสโมสรมีสามสิบสี่คนนะพี่ ถูกไหม
อืม
ถ้าสักสามคนทะเลาะกับอีกสามคน แล้วก็อีกสามคนนี้ไม่ถูกกับสามคนนี้คือแบบแค่เอาแค่เนี้ย
อ่า
มันก็กี่คนแล้วอ่ะ สาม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 ก็สิบสองคนแล้ว
สี่สี่ชุดสามอ่า
เออถูกไหม ถูกไหมมันมันมันก็คือหนึ่งในสามแล้ว
<laughs> คุณพูดในสิ่งที่ง่ายนะ
แต่มันยากอะ
แต่ไม่ยาก
ใช่มันยากที่จะทำแต่ว่าแต่ว่าคือ ลองคิดดูแค่คนสามสิบสี่คนเนี้ย
อืม อืม
หันหน้าเข้าหากันจับมือกันอ่ะ มันจะดีขนาดไหนแต่ถ้าคนสามสิบสี่คนเนี้ยเอาแค่ สามคนไม่ถูกกับสามคนเอาแล้วหกมันก็หายไปหกคนก็คือหนึ่งในห้าแล้วนะ
ใช่ ใช่อ่า
ถูกไหม อ่าถ้ามันมีอีกชุดหนึ่งทะเลาะกันอีกหายไปอีกหกคนที่แบบไม่กูไม่คุยกับใครก็อีกคือหนึ่งในห้าแล้วคือคือแค่นี้ก็สิบสองคนก็หนึ่งในสามแล้วแบบ
อืม
คือจริงๆมันก็แค่แบบเออถ้าทุกคนแบบร่วมมือกันอ่ะประเทศเล็ก มันก็ต้องยิ่งร่วมมือเพราะว่ามันต้องร่วมมือไว้เพื่อเพื่อที่จะ
อืม
เพื่อที่จะ ไป ไปได้ไกลกว่านี้ ประเทศใหญ่ๆเขาไม่ต้องร่วมมือกันก็ได้ เพราะว่าประธานสโมสรแต่ละแต่ละแต่ละคนก็เป็นมาจากต่างประเทศ
จริงๆมันเป็นมันเป็นแก่นสำคัญในคำว่าสามัคคีเนี่ยแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
อืม
คนที่ทำได้เนี่ยคือคนที่สำเร็จจริงๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยสามัคคีกันถูกไหม
อ่ะถูก
อ่าคนชังน้ำหน้ากันเนี่ยมันไม่ไม่ไม่แปลกหรอกแต่ว่าทำยังไงถึงจะลดไอ้ความชังเนี่ยแล้วมาร่วมมือกันได้ใครร่วมมือได้มากกว่ากันคนชนะชนะ
อืม
อืมเราร่วมมือได้น้อยไง จอนเพราะเรายังมีอีโก้เยอะอัตราเยอะกว่าไง
ใช่ ใช่เรามีอีโก้ใช้คำนี้ถูกเลยเพราะว่า
อืม
ผมไม่เชื่อว่าเขาไม่คุยอืมคุยกันไม่ได้อะ
อืม
แล้วก็ <laughs> เราอยู่ในวงการนี้มาเราหลอกเราเราปฏิเสธไม่ได้เราหลอกตัวเองไม่ได้หรอกเพราะว่าว่าคนที่อยู่อยู่หัวของแต่ละสโมสรหรือว่าแต่ละภาคส่วนในวงการฟุตบอลหรือแม้แต่วงการกีฬาก็คือคนที่ ที่เอ่อมีอำนาจในการตัดสินใจหลายต่อหลายอย่างในในภาคสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่หรือว่าเป็นคนที่เป็นทหารตำรวจเป็นเป็นเป็นคนที่มี
นักการเมือง
เป็นนักการเมืองอ่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นนักธุรกิจ
อ่านักธุรกิจอืม
แล้วก็จริงๆแล้วผมว่าเขาก็คุยกันได้เขาอยู่ในเลเวลที่คุยกันได้อะ
อืม
อ่าแล้วก็ร่วมมือกันปัญหาทุกอย่างมันอาจจะเกิดจากแค่แบบ ไม่มองหน้ากันเอ้ยฉันเคืองเธอเรื่องนั้นเธอเคืองฉันเรื่องนี้อะไรแค่เนี้ย
อ่า ใช่ใช่
ก็หันมาคุยกันก็จบแล้ว
อืมจะได้
อืม
มีส่วนร่วมในการพัฒนาฟุตบอลไทยนะ
คุยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ไปด้วยกันก็ไปได้ไกล
อ่า อ่าฮะ อ่าโอ้โห
สำหรับผมผมอาจจะมองอะไรที่มันง่ายๆไง
คุณคุณพูดในสิ่งที่เป็นปรัชญามากและโลกสวยมาก
<laughs> แต่มันทำอะไรยาก ใช่ใช่
ผมก็อยากให้มันสวยแบบนั้นนะแต่จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้
อ่า อ่าฮะ
นะครับเอาละนี่คือจอนแห่งเพจจอนนะครับวันนี้จะติดตามคุณนอกจากเพจจอนแล้วดูได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็ติดตามได้ครับงานต่างๆจากทาง Main Stand นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมี
อืม
อ่าผมก็จะลงในเพจแล้วก็ ก็จะพยายามผมผมจะเป็นคนที่ชอบที่จะเดินทางแล้วก็ไปหาอะไรที่มันแบบอยู่ข้างนอกสนามอยู่ข้างนอกที่ที่เราไม่ได้เห็นจากการถ่ายทอดสดก็จะพยายามเดินทางออกไปแล้วไปเจออะไรก็จะมาเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ครับ
ขอบคุณที่มาเยือน ที่รังเหย้าของเราฟุตบอลร้อยแปดนะครับอ่าแล้ว
ลังเหย้าของฟุตบอลร้อยแปดผมไม่ได้ไม่เคยมาเลยผมมาครั้งแรกเนี่ย
วันหลัง อ่า วันหลังแวะมาเที่ยวได้มาเล่นสนุกเกอร์มา
ได้ครับ เล่นสนุกเกอร์น่าสนใจมาก
อ่า ที่นี่เราเรียกว่า club fighting ก็คือทำให้มันเป็นคลับเป็นที่ชุมนุมของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
อ่าฮะ ครับ
ก็ทุกคนก็จะแวะเวียนมามานั่ง
พี่หมอแลบก็ชอบมาเห็นเห็นถ่ายรูปมา
เออหมอแลบก็มาคือมาแล้วก็นั่งคุยกัน
ครับ
อยู่ในรายการบ้างไม่อยู่บ้าง นอกซีนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ขอวันหลังเชิญจอนมานะมาร่วมสนุกกันแล้วมาแลกเปลี่ยนกันเรื่อยๆอย่างนี้ขอบคุณมากครับ
ครับได้ครับ ครับ ครับ ครับ
นี่คือปูไดรี่นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ